ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังละหมาดอีซา ผู้นำศาสนา คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด และพสกนิกรชาวไทยมุสลิม จากทุกมัสยิดในพื้นที่อำเภอสุไหงโก-ลก ร่วมละหมาดขอพร ดูอาจากอัลลอฮ์ ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และทรงมีพระพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน และจะร่วมขอดุอาหลังละหมาดวันศุกร์ และทุกเวลาหลังละหมาดประจำวัน ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป ตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรี นายอนิรุทธ บัวอ่อน นายอำเภอสุไหงโก-ลก กล่าวว่า พสกนิกรทุกศาสนาต่างร่วมแสดงความห่วงใย และร่วมประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้น ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร